พี่น้องจ้า อุ่นแนวกินกินข้าวก่อน กับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดดอกลูกซื้อแกงถุงมาใส่ตู้เย็นให้ อืม ลูกสะใภ้อยู่นำลูกไผ่ นำลูกไผ่ลูกชายเนาะลูกสาวก็ออกเรือนแล้ว อืม เขาก็บ่ให้เรายากดอก แนวอันใดเราอยากหรือว่าคันไปซื้อเพิ่นบ่แซ่บมันได้กินน้อยเราก็จั่งเฮ็ดเอา แต่กับข้าวนี่เขาก็บ่ให้ย่าเฮ็ดเขาซื้อมาไว้ให้เลยอุ่นกินเด้อแม่บ่ต้องเฮ็ด <laughs> เบิ่งหลานก็เมื่อยแล้วเพิ่นว่า <laughs> นอกจากว่าข้อยสิไปเฮ็ดของส่วนตัวเขาเขาจั่งบ่ห้าม คือหนึ่งไปสวนผัก สองคัดของเก่าขายจั่งซี้นะมันได้เงินจั่งซี้เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่อยากห้ามเนาะ อืออันใดมันพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป อือ แต่ว่ากับข้าวนี่เขาอำนวยความสะดวกให้อยู่พี่น้อง ลูกสะใภ้อำนวยความสะดวกให้อยู่ <laughs> ลูกไผ่ลูกชายกำลังฟดพี่น้อง แกงเขียวหวาน ฟดรัวๆอยู่ อืม ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่อยู่นำ อืมที่ได้เฮ็ดประจำเนาะพี่น้องเนาะ หาว่างขากล้องก่อน ที่ได้เฮ็ดประจำเนาะสมัยพ่อใหญ่อยู่นำเขาก็บ่ว่าดอก อันนี้คือเฮ็ดให้พ่อให้พ่อเจ้ากินเจ้าอยากเฮ็ดแนวใดเจ้าก็เฮ็ดเขาก็บ่ได้ห้ามดอก แต่สำหรับคันโตเรา คันโตเราอยู่ผู้เดียวอะเขาสิอำนวยความสะดวกให้เรา คันอยู่กับพ่อเรามีพ่อเราอยู่นำเขาก็แล้วแต่แม่สิเฮ็ดให้เพิ่นกินถูกปากเพิ่นเนาะอือ อันนั้นเขาก็บ่ห้าม แต่คันอยู่ผู้เดียว มีเจ้าผู้เดียวน่ะ เขาซื้อมาไว้ให้เลยเขาสิบ่ให้เรา สิบ่ให้เรายาก <laughs> เขาสิก็อำนวยความสะดวกให้อยู่พี่น้อง เขาก็สิบ่ให้เรายาก โอ้ยมุมนี้ก็สิสว่างแหน่เนาะหน้าต่างพี่น้อง พัดลมติดแหน่จักหน่อยเย็นเย็นเนาะพี่น้องหน้าต่าง อืม อยู่มุมเก่ามุมเดิมนั่งกินข้าว อืมซั้นก็ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ นั่งตากพัดลมกินข้าวนำแหน่บ้านยายนีก็อยู่แบบบ้านบ้านบ้านนอก อยู่ในนี่ บ้านที่ สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง <laughs> เฮ็ดจั่งใดอืม หาผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว อืม ลูกเต้าเขาก็ ให้เขาเก็บ ไปเฮ็ดของเขา ให้เขาเก็บไปเฮ็ดของเขาจั่งนางแมวก็เฮ็ดออกเรือนแล้ว อันนี้ก็ของแม่ ลูกสิไปเฮ็ดต่อก็เรื่องของเพิ่น แต่ของแม่ก็เป็นของลูกคือเก่าหั้นล่ะ ก็สิเป็นของลูกคือเก่าล่ะจักสิเป็นของผู้ใดเนาะพี่น้องก็เป็นของลูกของเต้าเนาะอืมคันเราตายไปแล้วเราสิไปให้ผู้ใดก็ตกเป็นของลูกของเต้าล่ะเนาะพี่น้องเนาะอืม ความหมายสั้นสั้น คือสืบทายาทของลูกของหลาน บ่เว้าหลายยายห่างไปตักข้าวมากินก่อนพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะกินข้าวก่อนเด้อจ้า